เรื่องสุขภาพก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะใช่แพ้ฝุ่นแล้วก็กรุงเทพฝุ่นเยอะด้วยตอนนี้ฝุ่นเยอะเป็นยังไงบ้างคะฝุ่นเยอะเป็นยังไงบ้าง่นปนไทยมันสำคัญใช่มันก็จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะก็อุ้ยก็ฝุ่นเยอะมากๆเลยทุกวันนี้ตอนแรกหนูกลับอยู่เชียงใหม่มาแล้วก็เพิ่งกลับมาตอนแรกอากาศดีมากที่เชียงใหม่พอกลับมากรุงเทพ ปวดหัวแสบจมูกอะไรเงี้ยต้องกินยาแก้แพ้ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็จริงๆก็อก็นิดนึงใช่ไออย่างเราดักอนไรได้บ้างอาการอะไรของหนูหนักไหมหรอก็หนักอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาเจอฝุ่นใช่ไหมฮะเนี่ยอย่างอางวันเนี้ยต้องกินยาแก้แพตั้งเช้าแล้วก็เย็นกลับไปกินอีกรอบไม่ถ้าถ้าขาดกิน เม็ดหนึ่งอ่ะก็เรียบร้อยแล้วหนูไม่น็อกไม่ง่วงมันคือมันต้องเว้นประมาณถ้าจำไม่ผิดที่หมอบอกล่ามคือ12 12ชั่วโมง1เม็ดแล้ว12ชั่วโมงแล้วก็อีกหนึ่งเมตรมันไหวเนี่ยเพราะขุดมันนาแน่นันมันตอนนี้มันยังไหวอยู่แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกเนาะกินยามันก็เป็นปลายเหตุอะไรเงี้ยแต่ก็กังานเราไไม่ด้ก็กระทบค่ะจริงๆแล้วกระทบแต่ว่าล่า คือเหมือนแบบพยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้นี้ก็เลยกินยาอะไรเงี้ยแต่จริงก็มีผลกระทบเออม,มันไม่ดีหรอกมไม่ดีหรอกเรื่องเรื่องของเสียงเป็นยงงคะตอนนี้เรื่องเสียงอย่างเรื่องเสียงก็ไม่ได้อ่าก็ก็กระทบเหมือนกันแต่ว่าพยายามพาตัวเองไม่ไปเจอบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ล่าแพ้หนักๆมันก็จะเป็นแบบบุหรีท่ที่มันมีควันเผาไหม้บุหรี่ ผัดข้าวอะไรเงี้ยนะผัดข้าวอะไรเงี้ยสองอย่างเนี้ยคือแบบแย่มากเออเจอแล้วจะแย่มากแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยเจอเพราะว่าหลังจากแบบเหมืนอนเขาเอาออกไปว่าแบบเราแพ้อะไรเงี้ยเหมืนอนแฟนๆหรือว่าคนที่มาดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พยายามปรับตัวเออซึ่งล่ารู้สึกว่าแบบขอบคุณมากน่แาแฟนก็ช่วยช่วยเราด้วยช่วยค่ะทั้งแฟนๆแ,แ,แล้วก็ทั้งคนบางงานมันก็ไม่ได้มีแค่แฟนคลับเราอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเหมือนเขาก็เข้าใจ อา,อาชีพนี้มากขึ้นว่าแบบคือเราร้องเพลงหนึ่งชั่วโมงอะ่ะมันสูดเข้าตลอดอะไรเงี้ยเขาน่าจะเก็ตขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยปรับตัวตามเราเหมือนกันอย่างเร้องเสียงเหมือนสมบัติใช่เราปกติเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแหบเลมีค่ะจริงๆแล้วของลาาที่ลาทํามาตลอดก็คือ เวลาโชว์อะล่าจะไม่ค่อยดื่มน้าเย็นซึ่งไม่แน่ใจว่ามันช่วยไหมแต่ทําอย่างเงี้ยมันเป็นรูทีนมาเป็นนานละก็ไม่รู้นะกินน้ําเย็นมันอาจจะช็อตเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูไม่ค่อยกินน้ําเย็นเวลาโชว์จะเป็นน้ําอุ่นน้ําอุณนภูมิอะไรเงี้ยค่ะและ้วก็มันวอร์มเสียงเยอะๆเมื่อก่อนไม่ค่อยวอร์มหลงังๆอะเริ่มวอร์มแต่ว่าพองานน้อยลงก็ไม่ค่อยได้วอร์มแล้วห<อ>รือว่างานไม่รดทำเพลงไงรดทำเพลงอยู่ลดทำเพลงลดลด หยอกก็ก็ปรับตัวค่ะก็เฮลตี้ดีใช่อ่ะากถึงแฟนที่เป็นห่วงเราค่ะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังยังอยู่ค่ะแล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะกับเส้นทางใหม่ของซาร่านะคะล่ายามาอยู่เลบ e อีส t ไม่ไกลไม่ไกลจากมาเนาะก็เลื่อมๆกันแล้วก็แต่ว่าอยากอยากบอกอย่างนึงคือไม่ไม่แน่ใจอยากถามเหมือนว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบติดภาพซาร่าสัล่าเป็นแบบเดิมหรือเปล่าแบบ นึกถึงซาลาโจโร่าก็จะเป็นเพลงแบบเองซาจริงเหรอเอางั้นไม่เป็นไรอย่าลาปล่อยเพลงเร็วเลยโชสเตปดูโชสเตเป็นเมมเบอร์รับของพิกซี่อหละหนูเคยลองแล้วแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ไม่แดด้วยมันไม่ได้ที่แปลว่าแบบ มันไม่ได้อะต้องแต่เราขยับตัวซิมีจังหวะไหมขยับยังไม่ถูกจังหวะทุกวันนี้ยังดูพี่นนอยู่เลยดูชิปพี่นนท์ทำตามอยู่ยต้องลายเซ็นใหม่แล้วต้องแดนแล้วนะลายเซ็นใหม่แล้วต้องแดนแล้วนะพี่ชื่ออะไรนะคะหนูจำนะไว้คัตตุรีเห็นบอกว่าจะเป็นเพลงเร็วก็เป็นเพลงเร็วแต่เราค้นพบอย่างหนึ่งว่าเราเวลาเราขยับร่างกายเยอะเราไม่ค่อยอ่ามัน มันไม่ได้เราเอาจจะแบบอย่างนี้ได้มันไม่สนิทมันไม่สนิทกันมากไม่สนิทอย่างแรงเดี๋ยวเราจะลองปล่อยผมแล้วสบัดผมดู ไม่เวิร์กเหมือนปาเป้ลงเหมือนบาเปลเลยไม่ได้ไม่ได้เคยลองแล้วเพลงเร็วเราไปแบบไหนเพลงเร็วจะเป็นของเราอ่ะไม่ถึงกับเป็นเพลงเร็วแต่ว่าเป็นเพลงที่โยกโยกมีเดียมเรามีเรฟเลนต์เป็นพี่นนทนนเราก็จะแบบอ่ะที่มีต่อดูให้ไหมให้มาขอดีไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยไม่เอะไรเหมือนอ่ะแต่ว่าคร่าวๆก็คือเหมือนกับว่ากับเรฟไอสก็คือเหมือนที่พี่จิ๊บบอกก็คือลายเซนใหม่เลยเนาะก็ คือทุกคนจะติดแบบเดิมก็จริงๆว่าไม่ติดหรอกแต่ว่าล่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าล่าสามารถทํามุมอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยแบบดน,นตรีมันอาจจะมีความแบบเทขึ้นหรือเปล่าขยับมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปทางแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยหรือเปล่าเขาจะไปรู้้นยุคไหนละ่ะเนี่ยอะไรยังพยายามแต่งเนื้ออยู่ตอนกลางปีกลางปีจะไปสูงอยู่เรอากลางปีกลางปีเหลืออะไรตั้งประมาณสี่เดือนล้ว อนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทันทีออกไปจะแต่งได้เลยศูนย์จุดเลยครอยากฟังไม่โทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะสุดท้ายจริงจริงไม่มีอะไรเลยอ่าสุดท้ายให้ฝากขอกแฟนอาจจะแบบต้องรอนานนิดนึงเราคอยยิงก็จริงๆก็อย่าไปอย่าไปเขาเรียกอย่าไปโฟกัสถ้าเราไปโฟกัสอ่ะมันจะนานก็เรื่อยๆไปเดี๋ยวปุ๊บไม่ต้องพอไม่โฟกัสปุ๊บเพลงจะล้าออกว่ะแต่ว่าในระหว่างนี้เราก็จะพยายาม รันโซเชียลแล้วก็ทำอะไร <il S 1> ออกมาให้ทุกคนได้เห็นอร่าเจะไม่รู้ว่าเรายังอยู่นะเรายังอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ไม่เชิงติดแต่แบบไม่ได้ติเติดเราไม่ไม่ได้ตามเน็ตคือเรารู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบเล่นโซเชียลหนักมากๆแบบว่ากับใช่ดีท็อกไม่หน่อยเราก็ประมาณปีกว่าๆเออเหมือนแบบว่า หนูจำพัสดุ์ติงไม่ได้เลยสามเน็ตหมดเหมือนกับว่าเราเรารู้สึกว่าเราอยากพักเรื่องการเสพคอนเทนต์หรือว่าแบบอยากพักจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้กําลังสังเกตอยู่ว่าตอนนี้มันเก mm ิดอะไรขึ้นบ้างเออก็พยายามกลับไปเล่นค่ะแต่ว่าอาจจะไม่มีแบบ พยายามลองเต้นด้วยนะในนี้ติ๊กต็อกนั่นไงแต่ไม่ได้ไม่ได้ไลน์ใหม่มันไม่ได้ไงเนี่ยจริงๆนลาเต้นไปแล้วทุกคนไม่เห็นไงเอ g a g e m ไม่ขึ้นไงไม่เวิร์คแล้วบอกชื่ติ๊กต็อกเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวให้คนไปซาร่าจุดซาโรล่าเราจะเต้นให้ดูเย็นนี้เต้นแน่พี่เราเชื่อเลยเราเชา่เลยวันที่เราทำชาเลนจ์เอเพี่ชื่อที่ทชาเลนจ์ทันทีโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ